นี่สิยกขึ้นดอก
ยัง ผู้น้อย
บ่ออกว่ามันเป็นตัวใดเลยว่าโอ้ยตีบ่ออกดอกยายว่าซั่นให้แก้บนแล้วซะก่อนจังมาเอาพร้อมกันเป็นหยังเลยว่าปู่เพิ่นบ่ทันให้แปลแปลบ่ออกเลยว่า
มาขวาง บ่เอาขามัน
ในความฝันน่ะไปจั่งซั้น
เดี๋ยวจะฟังคอยบ่ทันแล้วเดี๋ยวคอยสินั่งไม่ดอกถามแน่เพิ่นเล่าฟังพูดแล้วแล้วฟังผู้ฝันแน่
อืม
เราได้ฝันค้างอีกแล้ว
<laughs> ฝันค้างอยู่ <laughs> เออ
ที่ได้ฝันแต่ที่สามได้บ่า
ฝันเที่ยที่สาม
เพราะว่าฝันหน่อยเด้
เออค่ะ แต่ว่าอั่น
ช่วงรอบปูเนาะ
ฝันหน่อยมันจบแล้ว
เออ ช่วงรอปู่เนาะค่ะ แต่ว่าเลขปู่นี่ปล่อยสองเที่ยถูกทั้งสองเที่ยก็บ่คิดว่าสิได้กลับมาแก้อีกเด้บ่หันก็ซื้อน้อยๆหนึ่งแต่ว่าต้นเงินน่ะส่งต้นใหญ่อยู่เด้มื้อนี้
โอ
ระวังยอดเงินเด้อค่ะ
้
เด้อมื้อนี้ระวังยอดเงินเด้อยอดเงินปู่ท้ายสามตัวรู้สึกว่าต้นใหญ่อยู่ยอดเงิน ถ้าแตกสามตัวรอบหน้าใหญ่กว่านี้ต้นเงินน่ะนะบ่ต้องห่วงเลยอั่นคิด คิดว่าจะน่าจะหลักแสน เพราะว่าขอสามตัวกับปู่
งวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี่แม่นบ่
แม่นเฮาได้สองตัวมาสองงวดแล้วแม่มันก็กระเทินนะแต่ว่าก็ต้นเงินก็ได้มาอยู่
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ขอสามตัว อยากอยากให้ปู่เพิ่นเฮ็ดออกใหม่ซะมันบ่มีหม่องนั่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากขยายออกไป
อืม ค่ะ
เพิ่นสิก็เลยไปบนไว้ว่าให้แตกสามตัวเพราะว่าจะขยายหออันเวลาแอดมินมาถ่ายมันก็บ่มีหม่องนั่ง
เวลาลูกศิษย์ลูกหามาเนาะ
บัดยามแม่นลูกศิษย์ลูกหามาก็แฮ่งบ่มีหม่องนั่งมันแคบเพิ่นอยากขยายออกทางข้าง
ค่ะ
เพิ่นเลยขอสามตัว แต่ว่าปู่เว้าให้ฟังมื้อเช้านี้เนาะว่า รอบแรกสิลองใจคน เออ รอบแรกนี่ให้สองตัวรอบสองนี่ก็ลองใจเบิ่งให้สองตัวเพิ่นว่า
อืม
รอบที่สามนี่แหละ ถ้ารอบสองนี่ได้ตามตามที่แบบว่าเฮามาแก้ตามวาจาเฮาเนาะ รอบสามเพิ่นจังสิให้สามตัวแล้วว่า
เพราะเพิ่น
มันเป็นจังซี่ตลอดแล้วว่านะ
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคนนำแม่นบ่เพิ่น
เราลองใจสองงวดงวดที่สามนี่เน้นๆเลยแล้วว่า
อืม
ตรงๆเป๊ะๆบ่มีโตดบ่มีหยังแล้วว่า
ค่ะ
เอาตรงๆเลยแล้วว่างวดสามนะแล้วว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าสาธุสมพรปากเด้อปู่สิได้ขยายหอห้องพระเขาเอิ้นหอถ้ำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
มาก็แคบอีหลีแหละค่ะตั้งแต่ยามลำก็ฮอดแต่บ่มีหม้องแก้เนาะ
อืม
แต่ว่าอันก็อยากได้สามตัวเบิกทรัพย์ก็ตั้งใจว่าต้นเงินมันต้องใหญ่กว่าเก่าสามตัวอย่างน้อยๆก็เบิกทรัพย์นี่แหละสิจก <laughs> สิจกมาตั้งต้นเงินให้ปู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระวังต้นเงินปู่นะคะ ระวังต้นเงินปู่เพราะว่า ปู่แล้วว่าเราบ่บ่ได้จักเที่ยน่ะแหม
อืม
ไผมาเอาเลขนำก็บ่เคยได้มาจั่งซี้จักเที่ย
ต้นแรกแม่นบ่ค่ะ
แม่นเขา มาได้ถูกแล้วเขาก็เงียบถูกแล้วเขาก็เงียบ เป็นครั้งแรกที่ได้ต้นเงินแล้วว่ะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ได้น่ะนะ
อืม ต้นเงินเข้าลานถ้ำปู่จันทร์นี่เนาะ
แม่น เป็นครั้งแรกที่ได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าบนแล้วมาแก้จั่งซี้นะก็เราก็ว่า
ค่ะ
เออ ได้ตามสัจจะอยู่งวดนี้น่ะปู่เพิ่นมารอแล้วเด้งวดนี้ปู่ใหญ่มาเอง ปู่จันทร์มาเอง
บ่แม่นย่าแม่นบ่
อืม
งวดที่ผ่านมาสองตัวน่ะย่าเนาะ
ย่าย่ามาลองเชิง แต่ว่างวดนี้ปู่จันทร์มาเองเพิ่นมารอตั้งแต่เลขออก
อืม
อ๋อ
เอ้าปู่คือรู้ว่ามารอเพิ่นว่าเพิ่นเข้าไปในดอนกำน่ะปู่เพิ่นมาเลย กินปู่ก็กินย่าจะบ่มีกินกินปู่สิกินหอมหอมดอกไม้เลาสิรู้ของเลานั่นแหละย่างอ้อมอยู่คือว่ามารอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันบอกเลขรอแก้บน แต่ว่าพอได้ของมาแล้วเมื่อคืนนี่น่าสิได้แล้วแหละ เพราะว่าเบิกทรัพย์ก็ฝันแล้ว คิดว่าปู่ต้องได้แหม
อืม ค่ะ
ปู่ต้องได้แน่นอนล่ะจั่งใดต้องท่าฟังปู่เนาะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นแล้วแล้วบ่พี่น้องบัดนี้สองทุ่ม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนปู่มาเราค่อยนี่
เบิดคำสิเว้าแล้วเด้บัดนี้สองทุ่มสองทุ่มว่าซั่นตอนนี้ใกล้ยังใกล้แล้วเนาะ
แต่
ค่ะ
แต่โอปอเอ้ยแต่เบิกทรัพย์ฝันเมื่อคืนนี่คือฝันบ่ได้ตัวเลขมีแต่ฝัน
ปู่ เลขอยู่ในมือเลยเป็นบิลเลย
เพิ่นแฮ่งมา
เป็นกระดาษสีขาวแล้วก็เป็นตัวภาษาขอมสีแดงค่ะบัดผู้คนในย่างเขาแถวมาคือจังมาต่อเอาโรงทานแหมคิดภาพออกบ่ว่าเขาต่อเป็นแถวมาเลย
ค่ะค่ะ
ผู้นี้มาถามแล้วก็ออกไป ผู้นี้มาถามแล้วก็ออกไป ผู้ใดมาเบิ่งก็แปลบ่ออก ให้เบิกทรัพย์แปล แปลบ่ออกดอก แต่ว่าปู่เพิ่นสั่งความไว้ว่าคันแก้บนแล้วจั่งสิได้ว่าซั่น
เพิ่นอาจสิเปิดเนาะ
ในความฝันน่ะ แต่ว่ามันเป็นภาษาขอมยังยังยังจื่อได้อยู่เดะ มันเป็นตัวจั่งใดวะอัน
ก็
จื่อได้อยู่เดะตัวหนังสือเพิ่นเมื่อคืนน่ะเออ
ต้องรอเบิ่งว่ามื้อนี้เบิกทรัพย์
เอา
เออ
มารำ
เดี๋ยว
จ้าเดี๋ยว
ลอง
แล้ว
ถ้า
เขียนคร่าวๆดูเบิกทรัพย์
อันมันบ่เป็นตัวเลขแต่มันเป็นภาษา
อืมเอาภาษาใด
แต่ว่าเพิ่นไผมาตีก็ตีบ่ออกต้องรอแก้บนว่าซั่นเลยมั่นใจว่าเลขต้องอยู่นำปู่แน่นอน
อืม
กับ
จ้ะ
ปู่ต้องได้แหละ
แก้บนแล้วเพิ่นอาจสิไปให้เข้าฝันเบิกทรัพย์อีก
อืมปู่ก็บ่เขยเดะ
เปิด
เพิ่นสิเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมเนาะ
<coughs> เขียนใส่
เอาคือ
เขียนใส่กระดาษ
กระดาษ
บ่เขียนใส่กระดาษ
ซะเออในความฝันกระดาษแผ่นน้อยคือเก่า กระดาษเพิ่นแผ่นบ่ใหญ่
ภาษาขอมมันสิเป็นเลขสามเด้อ
จ้า
อันมันเป็นเลขเดี๋ยว
กับเลขเก้า
เอาเดี๋ยวให้
เป็นอักขระอยู่สามตัวแต่เรา
เบิกทรัพย์จำได้อยู่
มันเป็นภาษาขอม
เดี๋ยวเราค่อยเบิ่ง
แต่ว่าบ่ทันแม่นเลขปู่เดะ
ปู่มาแล้วบ่อ๋อ
มา
ปูมาแล้วครับปู
เข้าหม้องใด
เอา
นี่เด้นี่เด้
เนาะปู่บาด
เอ้าอาฟันปู่โลดซั้นน่ะ
หยับตัว
เอ้า
ครับลาพอได้ครับเป็นยัง
นั่นเห็นบ่เพิ่นบ่ให้เขยก็ยังว่า
ความสิเผย
เอากลับ
สิเผยมาเลย
เพิ่นบ่ให้เขยก็ยังว่าน่ะขยับไปทางนั้นลูก
ความสิเผยปู่มาเลย
ขยับไปทางนั้น
อืม
นะ
เบิกทรัพย์เอาไม้ให้ปู่หน่อยครับ
เห็นบ่ปานในความฝันเหรอลูกกำลังสิเกยได้ปูบ่ให้เกย
เพราะว่าบ่ท่านแก่บน
เอาไปแก้
ปูบ่ทันเกย
เผยบ่ได้มันบอก
ใจก็ไอ้นี่อัน เอฟซี ว่าเปิดใจลำโพงแล้วก็แล้วว่าซั่น อยากฟังปูว่าบอกเพิ่นว่าเปิดโชคแบบเมื่อนั้นเด้อว่าซั่น เอฟซี ว่า
ครับ
เขาถือย้อนปูเปิดโชคเมื่อนั้นแหละ
ปู่ เอฟ ซี บอกขอเสียงดังๆหน่อยนะครับปู่
เอาเอาแบบข้อกลางได้ดิ
เขาก็จะ
เอาใกล้ๆ
ไม่ไม่ไม่
เสียงเสียงเขาบ่มีไม้บ่
เสียเสียบไม่ได้หน่อย
อืม
ว่าหนาซื้อไม่ว่าใช่
แม่นอยู่อันบ่ได้เอาไม้มาไม้มีเลยลืมแม่ไม่ไม่เดี๋ยวมัน
เออ
ปูบอกใส่ไม้มันจะดัง
ติดกับลำโพงน่ะ
ครับรอบหน้ารอบหน้า
เนาะสามตัว
สามตัวแตกรอบหน้ามาเลย
งานเดียวคืออยู่
ไม่ไม่มีอยู่อะลืมแม่
โอ้วันนี้มีนางรำตัวเล็กด้วย โอ้สิได้สามตัวอีหลีล่ะเนาะ
ได้สามตัว